สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม วันนี้ผมพามาชมแกรนด์แคนยอนนะครับผมของภาคอีสาน หรือเรียกที่เขารู้กันจุดเช็คอินคือนะครับผมสระมรกตนะสระมรกต ตรงนี้เป็นเหมืองเก่านะครับผมเหมืองเก่าคือสวยน้ำสีเขียวเลยครับผม น้ำสีเขียวเป็นมรกตเลยนะ น้ำสวยมากนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นจุดเช็คอินแกรนด์แคนยอนของภาคอีสานอีกหนึ่งที่นะครับผมที่ ใครที่แวะมาแถวภูผาม่านนะแนะนำให้มาดูความสวยตรงนี้นะครับผมเป็นแกรนด์แคนยอนของเมืองไทยอีกหนึ่งที่ทางภาคอีสานนะครับผมที่น่าชมน่าถ่ายรูปน่าเช็คอินนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นเหมืองเก่าครับผมที่เขาระเบิดหินไปนะ ใครที่มาแถวภูผาม่านแวะมาได้ตรงนี้ search ในอินเทอร์เน็ตนะครับผม Google มาบอกว่าที่สระมรกตนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาจุดเช็คอินชมวิวนะ นี่ครับ
กุญแจรถอยู่ไหนไปเอาแว่นกับ
นี่ เดี๋ยวผมพามาชมตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปนะครับ มีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปเนาะ จุดชมวิวนะครับ โอ้โหสวยเชียว ส่วนบริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารครับ ร้านอาหารทั่วไปเลย
หนึ่งสองสาม ภาพหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ ภาพหนึ่งภาพหนึ่ง หนึ่งสอง
ลงลงลำบาก
สีน้ำสวย
ที่มากับนี้นะครับครอบครัวของคุณเหมียว <laughs> ลงไปเล่นน้ำไหมลูก <laughs> ยังไงใครที่แวะมาภาคอีสานนะครับผมมาดูตรงนี้ได้นะ ที่แกรนด์แคนยอนนะครับผมยังไงฝากกดคนละไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยให้ด้วยนะสำหรับแกรนด์แคนยอนนะครับผมที่ภาคอีสานของเรา ภาพสวยๆครับ